12สารัมโภ อันนี้จะใกล้ๆกันถัมโภกับสารัมโภ คือความปรารถนาไม่ยอมตามอันนี้มีแอคออกไปแล้วไม่ยอมทำตามชักเหตุผล ชักเหตุผลคือเถียงแล้วไม่ใช่ดื้อดึงธรรมดานะเถียงเลยนะคะชักเหตุผลทุ่มเถียงต่างๆเมื่อเขาว่ากล่าวโดยชอบโดยธรรมเห็นไหมว่ากล่าวโดยชอบโดยธรรมเนี่ยจะติดอยู่เลยนะไม่กล่าวด้วยความเกลียดชังนะ แข่งดี แข่งละ ไม่ยอมลดละเอาชนะ หาเหตุผลข้างๆคูมาถลายถลือกสร้างม็อบ เนี่ยสร้างม็อบขึ้นมา แล้วก็เห็นปริมาณของการสร้างจำนวนคนเอามาบอกว่าเห็นไหมหลายหลายคนเห็นด้วยกับหนู เนี่ยคือตัวนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ ลึกเข้าไปเรื่อยๆแล้ว มันต้องละจริงๆเลยอย่าเพลินอยู่กับความรู้สึกนานนัก ให้มีสติปัญญาไว้ผัสสะจะได้ฉลาดสักแต่ว่าเวทนาและเราเห็นเลยว่าเวทนาเกิดดับสุขทุกข์หรืออทุกขมสุขเวทนาเกิดดับแล้วจะได้มีสัมมาสังกัปปะคือไม่เพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ไม่มีอุปทานอันนี้ต้องละเลยอะลูก มันมาฝั่งสีน้ำเงินนี่นะคะ